ของตัวเองวันนี้สักหน่อยครับเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็จะตั้งใจมาเอาชนะครับ เพราะว่าเพื่อจะได้ไปต่อครับ
อือหือ
แต่นี้พอชกไปพอมีโอกาสก็ทำได้ครับวันนี้
อืมนั่นน่ะสิ จากครั้งแรกที่เราพ่ายแพ้มา ครั้งนี้ครั้งที่สอง
ครับ
กดดันไหมฮะว่ายังไงก็ต้องเอาชนะให้ได้
ก็กดดันพอสมควรครับว่ากลัวแพ้ครับ กลัวไม่ได้ไปต่อครับเพราะว่าไฟต์ที่แล้วพลาดโดนน็อกตั้งแต่ไฟต์แรกเลยครับ
กลัวแพ้ กลัวไม่ได้ ก็นั่นน่ะสิ ในไฟต์นี้ก็เลยต้องต้องต้องเน้นมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
กดดันด้วยว่างั้นเถอะ เกรงไหมฮะ
ใช่ครับ ก็นิดหน่อยครับ เพราะว่าเคยชกไฟต์แรกแล้วไฟต์สองก็ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่เท่าไหร่นะ กับคู่ต่อสู้วันนี้เจอช่อฟ้า หนักใจไหมฮะ
หนักใจครับ เพราะว่าผมเคยเห็นเขาชกมาตั้งแต่ผมตัวเล็ก
อ่ะ
ที่ตัวเล็กสิบสองสิบสามขวบ คือเขาชกคู่เอก
ฮะ
เวทีมาตรฐานแล้วทีนี้ เหมือนพอได้มาชกกับเขานี่มันก็หนักใจอยู่ครับ เพราะว่าเขาเจอมวยใหญ่ ๆ รุ่นใหญ่ๆมาเยอะกว่าผมครับ
อืมนะครับ ยกแรกนี่วางแผนยังไง
ก็เราก็ไม่วู่วามใจร้อนเหมือนไฟต์แรกครับ ค่อยๆเลือกออกเหมือนเหมือนที่เราซ้อมมาครับ
อืม
ครับผม
แสดงว่าไฟล์แรกนี่ได้บทเรียนเยอะมาก จนกระทั่งมาถึงยกที่สองยกเผด็จศึกแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็พอดีเขาเดินเข้ามา เหมือนเราได้จังหวะเลือกออกด้วยครับ พอดีเตะไปโดนพี่เขาแล้วเขามีอาการเมาก็เลยเข้าไปซ้ำครับผม
นะฮะตอนที่เตะไปทีแรกเนี่ยเข้าไปเข้าไปแบบกึ่งกึ่งก้านคอเขาว่างั้นเถอะ
ครับผม
ดอกนั้นมั่นใจยังว่าเรียบร้อยแน่นอน
ก็ตามสัญชาตญาณครับเพราะว่าเห็นเขาเมาแล้วก็เลยต้องเตะซ้ำครับ
ซ้ำเลย
เขาซ้ำดูก็เลยได้ผลครับ
เออฮะ
เออลูกที่ซ้อมมาครับ
โอ้นี่ลูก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 ซ้อมด้วย
ใช่ครับ เวลาซ้อมก็ซ้อมเตะตลอดครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ก็สำเร็จผลตามที่ต้องการเอาไว้
คิดไหมว่าเกมจะจบเร็วขนาดนี้น้อง
สำเร็จครับ ไม่คิดครับ เพราะว่าพี่เขาทนทนครับ ไม่คิดว่าเขาจะลงหล่นให้เราให้เราทำเขาน็อกได้เหมือนกันครับวันนี้ครับ
อืม
อืมโดนตกตั้งแต่ยกแรกเนี่ย
ใช่ครับ แต่แตกยกแรกครับ
ตอนที่แตกมานี่วิตกกังวลอะไรไหมฮะ
ไม่ครับ แต่กลัวไอ้แผลมันใหญ่แล้วกรรมการจับแพ้ครับ
อ่า
ใช่ครับ แต่ว่าแผลมันไม่ใหญ่เขาก็เลยได้นี่ถอดออกครับผม
ก็เลยล็อกเลย
ถ้ายืดเยื้อไปในเกมคิดว่าน้องคิดว่าเกมมันจะจบแบบไหนครับ
ผมว่าถ้าผมทนเขาได้ ผมก็น่าจะน่าจะสนุกอยู่ครับ ครับพี่
นี่นี่เราได้โบนัสไหมฮะเมื่อกี้นี้
ได้ครับสามแสนห้าหมื่นแล้วก็
สามแสนห้าสบายไปแล้ว
ขอบคุณบอสชาตรีที่ให้โบนัสผมไปนี้ด้วยครับ
ตั้งใจเอาตังค์มาทำอะไรเนี่ยสามแสนห้า
ก็เอาไปให้พ่อแม่แล้วก็ทำบ้านตอนนี้ทำบ้านอยู่ครับ ก็ให้ทำให้มันให้มันเสร็จครับ
อ่าฮะ วันนี้เวทเป็นไงบ้างเวทพิกัดชก
ร้อยสามสิบสองก็ พอดีครับไม่บีบมาก
อ๋อก็ก็ไม่ได้กดดันอะไรมากมายไม่สบายสบาย
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าปล่อยกลัวปล่อยเวทใหญ่เกินแล้วจะเจอคู่ชกใหญ่ขึ้นครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ตอนนี้ภาคสามของเราเนี่ยเล็งใครไว้หรือเปล่าหมายตาใครไว้อยากจะเจอแล้วเกิน
ยังเลยครับ ก็ขอทำฟอร์มอีกสักสองสามไฟต์แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับว่าอยากเจอใครครับ ตอนนี้อยากเจอใครไม่ได้ครับ <laughs> กลัวสู้เขาไม่ได้
เออ
ครับผม
คิดว่าเราจะต้องไปแก้ไขอะไรอีก
ก็ขยันซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับ หมั่นซ้อมให้มากกว่าเดิมเพื่อให้ร่างกายดีแล้วก็ต่อยใครก็ได้ครับ
โอเคอ่ะ
นะครับผมอ้าว
อ่ะฝากสุดท้ายฝากอะไรถึงใครบ้าง
แฟนคลับของเราสักนิดนึงครับวันนี้ตามมาเชียร์กันโอ้โหเยอะเลย
เยอะครับวันนี้
อ่า
ก็ฝากแฟนมวยที่ช่วยเชียร์ผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมทำได้แล้วครับ ผมได้ไปต่อครับไฟต์หน้าผมทำให้ดีกว่านี้ครับขอบคุณครับ
โอเคเยี่ยม